สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับมื้อนี้กามาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมา อัปเดตข่าวเนาะครับของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเด้อครับผมนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ จะมีคนอิจฉาไหม บอสบิ๊กประกาศให้รางวัล ทุกคนในค่ายแบบนี้ ป๊าดเกิดนี่ยังคือน้อบัดที่นี่พี่น้องนะครับเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม ก็คือว่าแบบนี้เนาะครับล่าสุดเลยนะครับสดๆร้อนๆนะครับทางบอสบิ๊กนะครับเราก็ได้ออกมาโพสต์เฟซนะครับพี่น้องผ่านเฟซของทางคุณทิติวุฒิวารุณนะครับ เพิ่นโพสต์ว่า วันที่สิบตุเดือนตุลานะครับงดรับงานหนึ่งวัน บอสบิ๊กจองพูลวิลล่าจัด night party นะครับ night party นะครับจะพาลูกๆโตเกียวมิวสิกผ่อนคลายหายเหนื่อย จะได้ปิ้งย่างกันสนุกสนุก โอเคบอให้รางวัลคนขยันวสันครับพี่น้องนะครับก็คือว่าง่ายๆนะครับบอสบิ๊กเราประกาศงดรับงานนะครับวันที่สิบตุลานะครับเพราะว่าสิให้รางวัลคนขยันรางวัลลูกๆในค่ายแหละครับพี่น้อง พาไปเที่ยวนะครับไปจองพูลวิลล่าไว้นะครับพาไปปาร์ตี้ไปปิ้งย่างว่าง่ายๆก็คือไปผ่อนคลายไปพักผ่อนนะครับพี่น้องหลังจากนั้น เอฟ ซี ก็เข้ามา ชื่นชมเยอะแยะมากมายเลยนะครับพี่น้องหลายๆคนก็บอกว่าโอ้ยอิจฉาเด้มีหัวหน้าแบบซี่นะครับหัวหน้าที่แบบบ่ลืมลูกน้องเลยเห็นลูกน้องเฮ็ดงานเมื่อยๆนะครับเพิ่นก็จองพูลวิลล่าพาไปเที่ยวพาไปพักผ่อนนะครับหลายๆท่านก็บอกว่าสุดยอดผู้นำเลยนะครับบอสบิ๊กเรียกได้ว่าได้รับคำชมเยอะแยะมากมายเลยเนาะพี่น้องเพราะว่านอกจากว่าสิให้เห็นลูกๆนะครับเฮ็ดงานเมื่อยลูกๆในค่ายเฮ็ดงานเมื่อยเราก็ให้รางวัลถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นเงินทองเยอะแยะมากมายพี่น้องแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่บอสบิ๊กบ่ได้มองข้ามเนาะครับเราก็เลยงดรับงานนะครับวันที่สิบตุลาเพื่อพาลูกๆในค่ายนะครับไปเที่ยวไปพักผ่อนนะครับว่าง่ายๆก็คือไปเติมพลังไปชาร์จแบตเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็กลับมาสู่งานใหม่ประมาณนี้นะครับผมเห็นว่าเป็นเรื่องราวดีๆเป็นเรื่องราวที่น่ารักนะครับก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผมพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นอย่างไรกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ